สวัสดีครับทุกๆคน แหมคลิปนี้อาจจะแปลกนะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง EVent96 นะครับ ซึ่ง เดือนที่ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้ครับ ไม่มีคลิปลง เพราะว่าไม่มีอีเวนต์บันเทิง จึงไม่ได้ลงนะครับ ดังนั้นวันนี้ ถึงแปลกใหม่ ไม่มีคลิปลง แต่จะเอาข่าวจากเว็บของผมนะครับ แล้วก็เว็บที่ผมเป็นแอดมินอยู่ เว็บของผมก็มีเว็บ event96pronline.com event96.net ก็เว็บซีรีส์ lakorn thai เนี่ยเว็บซีรีส์ lakorn thai ส่วนเว็บสมาคมนักข่าวบันเทิง ผมเป็นแอดมินอยู่ เนี่ยเว็บสมาคมนักข่าวบันเทิง ผมเป็นแอดมินให้กับสมาคม ตามมติของกรรมการสมาคมครับ ก็ในเมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้เราก็ต้องปรับตัวครับ ผมก็เลยต้องขออนุญาตมาเล่าข่าวให้ฟังพอประมาณ ซึ่งข่าวก็จากเว็บไซต์นี่แหละ เว็บไซต์ผมนี่แหละ นี่คือเว็บ event96 PR Online ซึ่งมีข่าวเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้จะเอาข่าวนี้มา ข่าวเรื่องบาปอยุติธรรม เพราะว่าคืนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายที่ on air ทางช่อง 3 ครับ คืนนี้ on air คืนสุดท้ายคือคืนวันที่ 4 เดือนพฤษภานะครับ ก็พาดหัวข่าวว่า บอย ปกรณ์ขอบคุณบทชิดตะวัน เหนื่อยแต่แฮปปี้ พร้อมชวนมันหยดสุดท้ายในบาปยุติธรรมทางช่อง 3 เดี๋ยวให้ดูภาพคร่าวๆก่อนนะ เนี่ย คือจะไม่มีคลิปแต่จะเป็นภาพแล้วก็รวบรวมจากโซเชียลมีเดีย นี่ก็เป็นภาพเบื้องหลังบ้าง ก็ เรื่องนี้ก็ ไม่ทราบว่าใครได้ดูกันบ้างหรือเปล่าครับ ก็ฟังชื่อเรื่องก็น่าดูนะ ผมก็ดู บ้างยอมรับว่าดูบ้าง แต่ก็ไม่ได้ดูไม่ได้ติดตามตลอด ซึ่งหนึ่งในนักแสดงที่พูดถึงมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นบทพระเอกฝีมือดีอย่างบอย ปกรณ์ ในบทชิดตะวันนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวถึงหยอดคำจำกัดความของตัวละครไว้ว่า ยากที่สุดในชีวิต ถือว่าปรับคาแรคเตอร์ไปมากจนน่าตกใจสลัดภาพลักษณ์ ความตลกขี้เล่นไปหมดที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการสอนและชี้แนะ จนแฟนๆเอ่ยปากชมพร้อมยกนิ้วโชว์ความยอดเยี่ยมให้หนุ่มบอยเป็นแถว นอกจากนี้เจ้าตัวยังชอบพูดคุยกับแฟนๆจาก การไลฟ์สดบน IG ส่วนตัวในช่วงโควิดอีกด้วย นี่ครับ ก็เดี๋ยวคงไม่ต้องอ่านหมดนะครับ ก็มาดูว่ามี feedback จากโซเชียลมีเดียจาก Twitter อันนี้จาก Twitter ว่าอะไรกันบ้าง ปีหน้าเตรียมตัวขึ้นรับรางวัลเลยค่ะ คุณชิดตะวัน คุณมาลินี แต่ละฉากที่เล่นด้วยกันมันดีดีมาก ดีที่สุด บางคนบอกว่า ไม่มีแม่คนไหนทนเห็นลูกตัวเองถูกทำร้ายได้ และไม่มีแม่คนไหนอยากเห็นลูกตัวเองไปทำร้ายคนอื่น นี่ก็ดีครับ ชอบการสื่ออารมณ์ทางสายตาเฮีย เฮียนี่หมายถึงบอย ปกรณ์ครับ เรื่องนี้จริงๆนะ พี่แหม่มก็ส่งอารมณ์ได้แบบ10 เต็ม 10หมายถึงจินตลาครับ ใกล้อวสานแล้ว หรอ รู้สึกเหมือนเพิ่งดูมาไม่กี่ตอนเองบางคน เรื่องนี้คือแบบดีทุกอย่างเหนื่อยจะอวย ดูมาตั้งแต่ตอนแรกจนตอนล่าสุดดีไม่มีแผ่วจริงๆ ใช่ค่ะ ขอให้ช่องส่งละครคุณภาพไปชิงรางวัลด้วยนะคะ เรื่องนี้ดีดีทุกอย่าง ทั้งนักแสดงบทผู้กำกับมุมกล้อง การถ่ายทำเพลง ดีมากทุกอย่างจริงๆ แล้วก็ยกหัวนิ้วโป้งให้ ช่องต้องส่งเฮียบอยชิงนำชายฮะ ถ้าไม่อิงกระแสและเรตติ้ง บทชิดตะวันนี่โหดอยู่นะ ดราม่าอารมณ์หนัก มากแทบ แบบไม่ใช่แทบ แบบบทดี และเฮียบอยก็เล่นดีมากด้วย นี่คือคอมเมนต์ จากแฟนๆ เรียกคนกำกับภาพทีมกล้องมาหาดิฉันหน่อยค่ะ จะกราบทีหนึ่งโอ้โห ก็มีเยอะนะครับ ก็ เข้ามา หาอ่านเพิ่มเติมกันได้นะ ในเว็บ event96pronline.com ผมก็ดูนะ ก็เมื่อคืนก็ดู คืนนี้เดี๋ยวขณะที่อัดเทปอยู่เนี่ย เดี๋ยวพอใกล้จะอัดเทปเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ดูนะ เดี๋ยวก็ดูต่ออีก ซึ่งเมื่อคืนก็น่าดูน่าติดตามอยู่ ที่พระเอกโดนยิงแล้วก็โดนจับไปครับ ก็รอดูบทสรุปจะเป็นยังไงก็ วันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะ ก็ ใครอยากจะติดตามก็ เข้าไปดูได้เลย ทางช่อง3แล้ว แต่ผมก็จะเอาข่าวทุกช่องนะมาลง เพราะว่าในเว็บไซต์ของผมเนี่ย อย่างเว็บ event96pronline.com เนี่ย ลงทุกข่าวลงทุก หมายถึงว่าลงทุกค่ายทุกช่อง เราไม่เลือกปฏิบัตินะครับ แต่อาจจะลงมากน้อยขึ้นอยู่กับว่าแหล่งข่าว หรือสถานการณ์นั้นๆ แต่จะพยายามลงให้ทุกค่ายทุกช่องนะครับ เว็บสมาคมนักข่าวบันเทิงนี่ก็เช่นกันเนี่ยเดี๋ยวผมก็เอาข่าวจาก เว็บสมาคมนักข่าวบันเทิงเนี่ยมาลงบ้าง เพราะว่าสมาคมนักข่าวบันเทิงก็บอกอยู่แล้ว ก็ต้องเป็นกลาง เพียงแต่ว่าข่าวไหนมากกว่าน้อยกว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆ หรือว่าแหล่งข่าวต่างๆ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะ เว็บสมาคมนักข่าวบันเทิง ฝากด้วย เนี่ย นะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีคลิป ข่าวต่างๆ มาอ่านให้ฟัง ช่วงนี้ไปก่อนนะครับ ช่วงโควิด ก็ขอให้ทุกคน ดูแลตัวเองนะครับ ดูแลตัวเองอยู่กับบ้านถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านใส่แมสใส่หน้ากากทุกๆอย่างนะครับ เป็นห่วงครับ เป็นห่วงทุกคนครับ จากใจจริงๆ ขอบคุณครับ